วันนี้อบจ.ออนทัวร์จะพามาทัวร์วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ วัดพระแท่นศิลาอาสน์
วัดพระแท่นศิลาอาสน์ เดิมชื่อ วัดพระธาตุ เป็นวัดเก่าแก่ตั้งอยู่บนเนินเขาเต่า หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า เนินเขาทอง บ้านพระแท่น ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา และมีหลักฐานสำคัญตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน ในปัจจุบัน วัดพระแท่นศิลาอาสน์ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี สังกัดธรรมยุติกนิกาย เมื่อปี พ.ศ. 2549 เป็นศาสนสถานที่มีผู้มีจิตศรัทธามาทำบุญ พระแท่นศิลาอาสน์เป็นศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ฐานของพระแท่นโดยรอบประดับด้วยลายกลีบบัว มีตำนานว่า พระพุทธเจ้าเมื่อครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ เคยเสด็จมาจำศีลบำเพ็ญพุทธบารมีณที่แห่งนี้ จึงมีการสร้างพระแท่นศิลาอาสน์ขึ้น เชื่อกันมาแต่โบราณว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ ได้เสด็จมาประทับนั่งบนพระแท่นแห่งนี้ เพื่อเจริญภาวนา และได้ประทับยับยั้งในเวลาที่ตรัสรู้แล้ว หากท่านใดสนใจมากราบไหว้สักการะวิหารวัดพระแท่นศิลาอาสน์ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา จนถึง 17 นาฬิกา
พระแท่นศิลา ศรัทธาทั่วทิศพิศดูงามตา กราบสักการะขอพรนำพา
อย่าลืมกดไลค์
ขอให้ลูกยา
กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ
มีคู่รักสักที